สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการเขียนโปรแกรม VBA สร้างริบบอนโดยใช้โปรแกรม Access สองพันสิบ นะคะ การสร้างริบบอนด้วยโปรแกรม เอ็กซ์ เอ็ม แอล และบันทึกที่ตาราง ยู เอส วาย เอส Ribbon ในส่วนของ VBA ก็สามารถสร้างริบบอนได้เช่นกัน แต่จะมีความถาวรที่แตกต่างกัน คือริบบอนที่สร้างจาก VBA จะทำงานในขณะที่ฐานข้อมูลทำงานอยู่ เมื่อปิดฐานข้อมูลไปแล้ว ริบบอนที่สร้างจะหายไป ไม่คงอยู่เหมือนกับริบบอนที่สร้างจากโปรแกรม เอ็กซ์ เอ็ม แอล และบันทึกในตาราง ยู เอส วาย เอส Ribbon นอกจากนี้แล้ว ริบบอนที่สร้างจาก VBA จะไม่สามารถทำงานได้ทันที แต่จะทำงานเมื่อถูกเรียกฟอร์ม หรือรายงานเท่านั้น ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำการสร้างริบบอนในฟอร์มกันนะคะ ให้เลือกที่ Create นะคะ คลิก Form Design ตรง Form Design นะคะ เราสามารถออกแบบฟอร์มได้เลยนะคะ เราก็ใส่รูปนะคะ เลือกรูปภาพที่เราต้องการได้เลยค่ะ ใส่ข้อความนะคะ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Label นะคะ ข้อความนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาด แล้วก็เปลี่ยนสีได้ค่ะ ถ้าเราจะเพิ่มสีฟอนต์พื้นหลังนะคะ ให้เราคลิกขวานะคะ เลือก Fill Back Color ค่ะ เลือกสีที่เราต้องการใส่ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาสร้างปุ่ม button กันนะคะ ให้เลือกที่ Form Design นะคะ เลือก Design นะคะ เลือก Button ค่ะ ตรงนี้เราคลิกแล้วก็วางได้เลยนะคะ Cancel ค่ะ ให้เราสังเกตตรง Selection Tab นะคะ ตรงนี้จะเป็น Com Comment สองนะคะ ตรง Format นะคะ ให้เราเลือกตรง Caption นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นโอเคค่ะ ตรง Picture นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น None ค่ะ แล้วก็มาตรง Event นะคะ ตรง Event นะคะ ตรง On Click นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Event Presenter ค่ะ แล้วก็ Other นะคะ ตรง Name ให้เราพิมพ์ว่า บี ที เอ็น Code ค่ะ ตรงแท็บ Index นะคะ ตรงนี้ให้เราตั้งค่านะคะ เป็นศูนย์ค่ะ ตรง All เราไม่ต้องเปลี่ยนค่าหรือว่าตั้งค่าใดๆนะคะ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ Form ค่ะ แล้วก็สังเกตตรง Selection Tab นะคะ ตรงนี้จะเป็น Form นะคะ ตรง Format นะคะ ให้เราเปลี่ยนตรง Caption เป็นหน้าแรกค่ะ Auto Center เป็น Yes ค่ะ ตรง Border Border สิบ สิบ ให้เป็น Dialog นะคะ Dialog ตรงนี้นะคะ คือลักษณะของเส้นขอบนะคะ ตรง Record Selector นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น No ค่ะ Navigation Button นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Neither ค่ะ ตรง Scroll Bar นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Neither นะคะ แล้วก็ตรง Min Max Button นะคะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น None ค่ะ Move แล้วก็ตรงแกน x แกน y นะคะ จากค่า สิบ นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น ห้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้มาดูตรง Event นะคะ Event ให้เปลี่ยนตรง On Open นะคะ เป็น Presenter นะคะ แล้วก็ตรง Other นะคะ Pop up ให้เราเปลี่ยนเป็น Yes ค่ะ Modal ให้เราเปลี่ยนเป็น Yes ค่ะ Shortcut Menu นะคะ เป็น No นะคะ แล้วก็ตรงคำว่า Hand Module นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Yes ค่ะ แล้วก็มาตรง All นะคะ ตรง All นะคะ จะเปลี่ยนตรง Move Able นะคะ เป็น Yes ค่ะ เปลี่ยนเป็น Yes นะคะ แล้วก็ตรง Allow Layout View นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น No ค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่ View นะคะ แล้วก็ปิดนะคะ ปิดฟอร์มนี้ขึ้นมานะคะ คลิก Yes ค่ะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วก็เซฟนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เซฟชื่อไฟล์เป็น frm test ค่ะ หลังจากนั้นให้เราสร้างอีกฟอร์มหนึ่งขึ้นมานะคะ ซึ่งฟอร์มนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Create เลือก Form Design แล้วก็นำรูปข้อความมาใส่นะคะ ปรับขนาดฟอนต์ได้นะคะ แล้วก็ให้เรานำปุ่ม button มาใส่นะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนสีฟอนต์พื้นหลังได้นะคะ Cancel ค่ะ ตรงสังเกตตรง selection tab นะคะ ตรงนี้ก็เป็น command สอง เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรง format นะคะ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะคะ ตรง caption เป็น อ๋อ เป็นโอเคค่ะ แล้วก็ตรง picture นะคะ เป็น none ค่ะ ตรง event นะคะ ให้เราเปลี่ยนจากตรง on click นะคะ เป็น event presenter ค่ะ ตรง other นะคะ ให้เราเปลี่ยนตรง name นะคะ เป็น บี ที เอ็น code ค่ะ ตรงแท็บ index นะคะ ให้เราเปลี่ยนค่าเป็นศูนย์ค่ะ ตรง all เราไม่ต้องเปลี่ยนค่านะคะ หลังจากนั้นให้คลิกที่ form ค่ะ สังเกตตรง selection tab นะคะ จะเปลี่ยนชื่อเป็น form นะคะ ตรง format นะคะ ให้เราเปลี่ยนตรง caption เป็นหน้าแรก หน้าถัดไปค่ะ ตรง Other Center นะคะ เปลี่ยนเป็น yes ค่ะ เราทำเหมือนฟอร์มที่หนึ่งเลยนะคะ ตรง Border ให้เราเปลี่ยนเป็น Diagram นะคะ Diagram นี้นะคะ คือลักษณะของเส้นขอบเหมือนกันนะคะ Dialog นะคะ แล้วก็ตรง Record Selector นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น No ค่ะ ตรง Navigation Button นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น No ค่ะ แล้วก็ตรง Scroll Bar นะคะ เปลี่ยนเป็น Neither ค่ะ ตรง Min Max Button นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น None ค่ะ แล้วก็ตรงแกน x แกน y นะคะ เปลี่ยนค่าเหมือนเดิมนะคะ จาก สิบ เป็น ห้า ค่ะ ให้ไปที่ Event นะคะ ตรง Event เราจะเปลี่ยนตรง On Open ค่ะ ให้เป็น Event Presenter นะคะ แล้วก็มาที่ Other ค่ะ ตรง Pop Up นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Yes ค่ะ Modal เป็น Yes ค่ะ แล้วก็ Shortcut Menu นะคะ เปลี่ยนเป็น No นะคะ แล้วก็ Hand Module นะคะ เป็น Yes ค่ะ แล้วก็มาตรง All นะคะ ตรง All เราจะเปลี่ยนนะคะ ตรงคำว่า Movable นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น Yes ค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงคำว่า allow layout view นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น no ค่ะ ตรงนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราก็ไปที่ view ค่ะ แล้วก็โค้ดไฟล์เหมือนเดิมนะคะ คลิก yes นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อแล้วก็เซฟไฟล์นะคะ ตรงชื่อนี้นะคะ ตรงฟอร์มที่สองนะคะ ให้เราเป็นชื่อ F R M T E S T สอง ค่ะ คลิกโอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเริ่มการเขียนโค้ดนะคะ ให้เราคลิก Alternate สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็คลิกที่ฟอร์มหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถก๊อปโค้ดมาวางได้เลยนะคะ จะเป็นโค้ดที่รันเพื่อทำให้ริบบอนเปิดแล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็คลิกที่ฟอร์มที่สองค่ะ ตรงนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ให้เราคลิกปิดเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ Create ค่ะ เลือกโมดูลนะคะ เพื่อทำการเชื่อมนะคะ แล้วก็คลิกไปที่โมดูลเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเปลี่ยนชื่อเป็น บี เอ เอส Button ค่ะ ตรงนี้ก็ให้เราก๊อปโค้ดมาใส่เช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์นะคะ ให้เราปิดโปรแกรมนะคะ แล้วก็ปิดโปรแกรมทั้งหมดเลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำการ run ribbon นะคะ ที่เราได้สร้างขึ้นไว้นะคะ ให้เราไปคลิกที่ไฟล์ค่ะ เลือก Option นะคะ แล้วก็เลือก Current Database ตรง Ribbon Name ให้เราเปลี่ยนเป็น Ribbon หนึ่งค่ะ แล้วก็คลิกโอเคนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราปิดโปรแกรม แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งค่ะ เราจะพบริบบอนที่เราสร้างไว้นะคะ เราลองดับเบิลคลิกดูนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าแรกนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าถัดไปค่ะ การสร้างริบบอนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ